มาหลายที่ทั้งอุบลก็มาหลายเนี่ยมืออื่น
มาหลายสองคนนี่ล่ะ
หมอ
เพิ่นก็สิมาเองดอกเพราะว่า
หมอแค้นแหลมเนี่ยเตรียม
สายของเพิ่น
เอาน้ำเศร้าใส่เลยมืออื่นนี่
สายของเพิ่น
เพราะว่ากลางเว้นมืออื่นนี่หมอลำหลายแห้ง
หลายกะสร้างเถอะข่อยได้ล่ำก่อนหมู่เนาะ
พ่อใหญ่ก็มาอยู่ พ่อใหญ่ก็มาอยู่
โอ้ยผู้อยู่ไกลก็ได้เปรียบแล้วเนาะล่ำก่อนหมู่เนาะแม่เนาะ เออ มื้ออื่นนี่คันบ่ว่ายากนั่นก็อาจจะได้มาอัด พวกระดับคุณครูบาอาจารย์เพิ่นลง YouTube เนาะนะคะเดี๋ยวขอเบิ่งสถานการณ์ก่อน เนาะว่าสิเป็นแนวใดเนาะ ลูกสาวหลาศิริพรน้อยสมบูรณ์ค่ะจากสะพานขาวอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนี่ล่ะค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะบ่ไก่บ่ไก่ซ้ำไก่บินตกค่ะพ่อแม่พี่น้อง ขันสะพานขาวเฮากับศรีสะเกษกันเองเนาะบ่ต้องเกรงใจกันไปใส่กับไปน้ำกันเนาะแม่เนาะ เออขออย่างเดียว อย่าอันนั้นเมียกันเดี๋ยวมันสิถือปืน อ่ะ ยังเป็นหมอลำน้องใหม่ในวงการอยู่เด้อแม่เด้อนะคะอาจจะล่ำบ่ดีบ่มวนคือคุณครูบาอาจารย์เขาก็ขอโทษขออภัยไว้นำกันแล้วกันเนาะอ่ะ ย่าไปย่าไปบ่ โอ้เจ้านายกับท่านนายกับสูงกับตามเจ้านายจะย่าเฮ่เด้อเดี๋ยวข่อยสิไปสูงไปตามน้ำเจ้าได้บาทนี่ อ่ะขออนุญาตบาทคำไหวอ้อย่อคู่ก่อนกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ อาฮาละวาสาธุสาธุสาธุพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนัง แล้วว่ากูกูสันโทโกนาคมโนกัสโปโคตโม องค์พระศรีอาริยเมตโย ล้วนแต่นอพุทโธได้โปรดโลกโลกา ละคุณบิดรมารดาคุณครูบาอาจารย์ สาธุเด้อให้มาปกมาบังให้มากังมา เหลื่อม ยามลำรอ โอ้ย เอาละเด้อ หายบ่ข่อยไปล่ำใส่ก่อนใส่อันละม่วงย้อนยุกเนาะ โอ้ย ละน้อ น้อ พระคุณเอ๋ย แม่นว่า นอคุณแม่นว่า นอคุณสาธุเด้อสาธุเด้อกะสิย่อเมื่อน้อมทะเลก่อนไว้ก่อนต้องไว้บอนนี่สิวอนเอิ่นใส่คุณแต่ก่อนพุ่นหนูอยู่ทางไก่หนูได้มาในงานซอยเสียงลำรองเสียงเห็นลำ เห็นบ่ล่ะ มันบ่ได้ลำโดนหลายมันไปทางเขาล่ะได้บาท เอาไม้ก็ได้วะ ตุ่มลูกตุ่มเต้าเด้อพอเด้อ มันแหงแต่บ่ได้ล่ำโดนเนาะ อันทางนั้นก็เจิบเอาเข้าไป แม่นว่า นอคุณแม่นว่า นอคุณสาธุเด้อสาธุเด้อกะสิย่อมือน้อมทะเลก่อนไว้ก่อนต้องไว้บอนนี่สิวอนเอิ่นใส่คุณแต่ก่อนพุ่นหนูอยู่ทางไก่หนูได้มาในงานซอยเสียงลำลองเสียงก่อนเขินวันท่าน้อมเกินเสียงเมื่อเกินวันท่าน้อมเกินวลานี้สิเอิ้นคุณเขาซอยปองคุณพี่น้องพ่อแม่คือกันค่อยมาสู้สักซอยลำวันนี้ทอละนี้นี่สนอเคยคำปะสุธาพื้นแผ่นมาเล่นซอยขาพยามโอโอก่อนเสียงนั้นเด้อเสียงนั้นเด้อเสียงกะยาได้ทอนอัดแหบก็ค้างให้ผู้ฟังเริ่มนอนหูมาจนแจงไก่บากแดงนี่สนอตนต้ม ตนต้มลงดินหาเหยื่อจากเมื่อจากข้าพยามแจงสู่คนแดดคงพ้นมือไม่ใส่ขาวบอกกะเมื่อหาเฮือนสักกะเมื่อหาสารมวนฟังลำขามาทอนคนเอ้ยฟ้าวแลนคนเห็นอยู่ฟ้าให้มาทันยานานนอกจากนั้นคนหมู่อินทาเวสสุวรรณมาคอยซอยฉันสาเกินขอให้เดินอิสนอลงห้อง ลงห้องวิชยนต์เฝ้าฟังมาฟังเบิ่งขาลำหลองแกงขันบอลอยากนั้นให้เป็นปองมองเห็นให้มันเป็นคือฝนหลังลิ้นลงเอาเสียงให้ไหลมายาวๆเอาเสียงให้ไหลมายาวๆผู้สาวได้ฟอและผู้บ่าวได้ฟอมายามขาโอลำคุณไปกำคุณโมไปหลักคุณปุถังทำมาให้ซอยมาลินเยี่ยมมาเทียมข้างทางลำเมื่อในก่อนมาเทียมข้างทางลำเมื่อในก่อนคุณอาจารย์อีทอนเดี๋ยวนี้ด่วนมาดาราขึ้นใส่แสงแจ้งหงอาทิตย์ลงจากฟ้ามาแล้วคำเคลื่อนสาธุเด้อสาธุเด้อคอยมายืนแข่งนำกันขันแข็งแสดงบาทพอและแสดงบาทพอละก่อนเขาใส่แค้นเจนแล้วเจนแค้นเป่าจัดจัดมือสะบัดอวยแขนแอนลำไปหนาหันตาจองมองดูคนก่อนหันตาจองมองดูคนก่อนอย่าเฝ้านอนมือนี่มาฟังขาก้าวก่อนก้าวก่อนมาฟังขาก้าวก่อน เดี๋ยวตกลงไปสิล่ำใส่จังหวะใดนี่
นี่ม้วนแท้เลยโอเคเลยบาทนี่เกี่ยวจังหวัด
อ่ะเดินก่อนไปต่ออาจารย์บาเนี่ยจะไปหาไว้ไล่สิ่งไล่ยาวเฮ้า แม่นว่า นอนายแม่นว่านอนายฟังเด้อเจ้าคนพอศรัทธาฟังเด้อเจ้าคนพอศรัทธาละพี่น้องเอาอาฟังเอาไว้ก่อนมักลำนอนลำสิ่งลำเบินลำมักลำเพลินลำเบินบ่ว่าลำเบินบ่ว่า ห่วยบ่ได้ลงยากเลย <laughs> เอายาวบานี่ เอื้อยโทษไปวางคำนี่ก็ก่อนลำบ่ได้ทองละคุณแม่จ๋า ไปตะน้ำ YouTube หมดบาทนี่ วันนี้ค่อยมีความสุข วันนี้ค่อยมีความสุขขอให้สนุกสุขสันต์เฮฮาพี่น้องเจ้าภาพศรัทธาพี่น้องเจ้าภาพศรัทธาที่จ้างล้านมาล้านขอขอบคุณขอบคุณปัญญาปันสุข ขอบคุณปัญญาปันสุขที่ปันสุขครอบครัวหนูมาขอให้รายการปัญญาขอให้รายการปัญญาปันสุขดีนะอยู่คู่คนไทย ในใจนี้ไม่สะดุดใจหนูหยุดช่อง23คนถามคือคุณปัญญาชื่อนามนั้นนะว่านิรันดร์กุลขอบคุณแฟนเชียร์เสริมส่งคอยเสริมส่งจะไม่ลืมพระคุณขอบคุณแฟนๆเมตตาขอสัญญาว่าจะตั้งมั่นตั้งมั่นว่าไม่ลืมกันสัญญาว่าไม่ลืมกันเจอกันทุกวันช่อง23เจอกันทุกวันช่อง23ขอบคุณปัญญาปันสุข ขอบคุณปัญญาปันสุขที่ปันสุขครอบครัวหนูมาขอให้รายการปัญญาขอให้รายการปัญญาปันสุขนี่นะอยู่คู่คนไทย ในใจนี้ไม่สะดุดใจหนูหยุดช่อง23คนถามคือคุณปัญญาชื่อนามนั้นนะว่านิรันดร์กุล ขอบคุณแฟนเชียร์เสริมส่งคอยเสริมส่งจะไม่ลืมพระคุณขอบคุณที่ท่านเมตตาขอสัญญาว่าจะตั้งมั่นตั้งมั่นในคำสัจจา ตั้งมั่นในคำสัญญาสิบนิ้ววันทาขอบคุณขอบคุณสิบนิ้ววันทาขอบคุณขอบคุณ ขอบคุณแฟนๆทั้งหลายขอบคุณแฟนๆทั้งหลายทั้งหญิงชายทุกคนทั่วหน้าคุณลุงคุณป้าคุณอาคุณลุงคุณป้าคุณอาที่จ้างและมาช่วยกันช่วยงานเป็นงานที่มีสุขสันต์ทุกคนร่วมแรงศรัทธาสละทรัพย์สินเงินตา สละทรัพย์สินเงินตาออกกันมาสร้างบุญสุนทานเป็นงานเจ้ากองบุญเด้อพ่อหลานสิขอได้ละแม่นซอยทันซอยดันเอาเสียงลองแอวลำจำแล้วจำให้เจ้านำลองไปจำแล้วจำให้เจ้านำลองไปสักไทยทั้งมวลให้มวนกันเด้อป่าเสียงของขาบดีหล ได้ดอกเมียฟังเอาแน่แล้วล่ะพวกหมู่เจ้า หมู่เจ้าคนเฒ่ายายายบัดนี้ได้สิพามวนเฮฮาเอาเลืออาหนุ่มจีสาวจอยฟังเล่าข่อยอย่างนี้เมื่อนอนก่อนฟังบางตอนนั่นละแม่นฝีเจ้าฝีเจ้าหันเข่าใส่กัน อ่ะหมอแก้นเฮา อวยไปทางแหล่สามซาละหาหมองลงกันแล้วกันเนาะอ้าวแหล่สามซาเฮาบาดนี่